สวัสดีค่ะ ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านนะคะไปชมตัวสำนักงานร้านค้าบ้านพักสีเหลืองนะคะ ที่ทำจากตัวตู้คอนเทนเนอร์ ยี่สิบ ฟุตนะคะ โดยตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ ในส่วนของตู้นี้นะคะ จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตนะคะนำมาตัดเจาะทำสีทำเป็นสีเหลืองทั้งใบนะคะ ฝั่งประตูตู้เดิมนะคะ สามารถเปิดออกได้แบบนี้เลยนะคะ ตัวฝั่งประตูตู้เดิมนะคะ เราก็คือจะใส่เป็นตัวบานเลื่อนกระจกบานคู่แบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวา มีตัวกรล็อกแน่นหนาค่ะ มีมุ้งให้หนึ่งบานนะคะ มีตัวกุญแจไขล็อกแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของทางเข้าอีกทางหนึ่งก็คือด้านหน้านะคะ ก็คือจะเป็นตัวประตูบานสวิง ยู พี วี ซี ค่ะ ตัวกันน้ำนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนคู่นะคะ ทั้งหมดสองบานด้วยกันค่ะ ในส่วนของประตู ยู พี วี ซี นะคะ ก็คือจะเป็นตัวสวิงบานเปิดออกค่ะ บนประตูและหน้าต่างนะคะ เราจะทำเป็นเหมือนหลังคาเล็กๆนะคะ เป็นตัว Z เป็นตัวยื่นออกมานะคะ เพื่อกันน้ำฝนเข้านะคะ ทางเข้าด้านนี้ก็คือทำเป็นตัวกระจกบานเต็มแบบนี้เลยนะคะ ประตูตู้เดิมเปิดออกแล้วก็ล็อกได้เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนตัวตู้นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะก็คือตัวพื้นนะคะ เป็นตัวกระเบื้องยางลายไม้นะคะ ติดขอบด้วยตัวขอบสีดำด้านล่างนะคะ ผนังเป็นผนังกุฉนวนกันความร้อนทั้งใบรวมถึงตัวฝ้าเพดานด้วยนะคะ มีแอร์หนึ่งตัว หนึ่งหมื่นสองพัน บี ดี ยู ค่ะ ระบบไฟฟ้านะคะ ทุกชิ้นมีมอกทุกชิ้นค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะมีทั้งแอร์แล้วก็ทั้งห้องน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยจ้า ติดต่อช่องทางนี้นะคะ ก็คือ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม นะคะ หรือ ไลน์ แอด แอท ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ป ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ